บริเวณป่าแดง ป่าควง ถนนสายพรานกระต่ายกำแพงเพชร สองข้างทางมีเห็ดชนิดหนึ่งแขวนขาย ในราคาเมื่อออกใหม่เมื่อต้นเดือนพฤษภาคม ราคาตกลิตรละ200 บาท คนกำแพงเพชรเรียกเห็ดชนิดนี้ว่า เห็ดหอบ เห็ดเผาะ หรือเห็ดเปราะ ความจริงชื่ออย่างเป็นทางการของเห็ดชนิดนี้คือ เห็ดถอบ ชื่อตามหลักวิชาการว่า เห็ดเผาะ เห็ดเหียง เห็ดหนัง เห็ดดอกดิน คือชนิดเดียวกัน เราจึงอยากสืบค้นมานำเสนอว่า เห็ดเผาะนี้มีวงจรชีวิตอย่างไร นักผู้นำทางคือคุณสมปราดขันทอง นักหาเห็ดเผาะบริเวณบ้านบ่อสามแสนบ้านน้ำดิบ พาเราเข้าป่าแดง ริมถนนพรานกระต่ายกำแพงเพชร หน้าศูนย์ราชการจังหวัดกำแพงเพชร คุณสมปราดพาคณะของเราลึกเข้าไปในป่าแดง ค่อยๆค้นหาเห็ดด้วยความพยายาม เมื่อเราออกหาเห็ดด้วย จึงรู้ว่าราคาที่เขาขายกันแพง เพราะหาค่อนข้างยาก ถ้าโชคไม่ดีอาจไม่ได้เลย หรืออาจถึงป่าได้ถ้าไม่ชำนาญจริงๆ หรือเพลินไปเรื่อยๆ เห็ดเผาะฝังอยู่ในดิน มันจะโผล่พ้นดินขึ้นมาเล็กน้อย เมื่อถูกฝนชะ จะปรากฏได้ชัด เขาใช้เหล็กขอคุยหาอย่างชำนาญ แต่ปริมาณของเห็ดมีไม่มากนัก ทำให้คณะเราเดินลึกเข้าไปในป่าโปรง เห็ดเผาะเมื่อยังอ่อน มีลักษณะกลม ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางราว 2-3 เซนติเมตร เรียบ สีขาวนวล มีรอยเปื้อนดิน ไม่มีลำต้น ไม่มีราก เมื่ออายุมากขึ้น ผิวนอกจะมีสีน้ำตาล หรือดำ เนื้อเหนียว เห็ดเผาะมีเปลือก2ชั้น เมื่อมันอายุมากขึ้น จะแตกออกเป็น 5-9 แฉก มีรอยแยกลงไปลึกจนถึงฐานดอก จึงทำให้รูปร่างเหมือนดอกไม้ เมื่อแห้งจะหุบเข้า ภายในมีถุงกลมสีขาวหม่น มีสปอร์ฟุ้งกระจายออกมา เห็ดถอบจะขึ้นบางท้องที่ อยู่ที่โคนไม้ที่ถูกไฟเผา ตามดินร่วนช่วงฤดูฝน เฉพาะบริเวณที่มีอากาศร้อนอบอ้าว ก่อนฝนตก เมื่อมีความชื้นเหมาะสม เห็ดจะโผล่ขึ้นมาพ้นดิน เห็ดเผาะเป็นเห็ดที่สามารถรับประทานได้ทั้งดิบๆ อาจต้มใส่เกลือ นิยมใส่แกง มีประโยชน์ทางยาคือ มีรสเย็นหวาน บำรุงร่างกาย ชูกำลัง แก้ช้ำใน ใน1 ปีเห็ดเผาะมีให้เรารับประทานประมาณ1 เดือน จึงน่าลองลิ้มชิมรสเห็ดที่เป็นภูมิปัญญาไทย ภูมิปัญญากำแพงเพชร ในการมาผลิตเป็นอาหารที่หลากหลาย การไปค้นหาอาหารป่า เห็ดเผาะ จึงมีความหมาย และเป็นประสบการณ์ที่เราไม่เคยค้นหามาก่อน แปลก สนุก เหนื่อย และคุ้มค่าที่สุด ในการเดินทางในครั้งนี้ เห็ดเผาะ เห็ดถอบ อาหารพื้นบ้านที่แสนอร่อยของเรา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกันเช่นเคยในรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมค่ะวันนี้นะคะหญิงและท่านอาจารย์สันติ วิทยากรประจำรายการของเรานะคะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับอาหารพื้นบ้านซึ่งในจังหวัดกำแพงเพชรของเรานะคะอาจารย์ก็มีอาหารที่ขึ้นชื่อหลายอย่างโดยเฉพาะเห็ดโคนแต่วันนี้เราจะมารู้จักกับเห็ดอีกชนิดหนึ่งซึ่งในจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยก็จะ มีแม่ค้าพ่อค้าออกวางขายในตลาดนะคะราวๆเดือนพฤษภาคมก็คือเห็ดเผาะหรือว่าเห็ดถอบหรือที่หลายๆคนเรียกกันว่าเห็ดเปราะแล้วก็เห็ดหอบด้วย ค่ะซึ่งวันนี้เราก็ยังมีแขกรับเชิญซึ่งเป็นผู้ที่ประกอบอาชีพนี้ก็คือคุณพี่สมปราดขันทองค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะคงต้องถามคุณพี่ว่า ทำอาชีพนี้มานานหรือยังคะ
ก็ โตขึ้นมาก็รู้จักแล้ว
ค่ะในการเก็บเห็ดเผาะหรือเห็ดถอบเนี่ยพี่มีวิธีการดูยังไงบ้างคะ
ก็จะเดินดูไปเรื่อยๆนะแล้วมันจะมีดินแตกดินร้าวให้เราเห็น หรือบางทีลูกมันจะโผล่ขึ้นมาให้เราเห็น
ค่ะ
เราคุยเขี่ยนิดหน่อยก็จะเจอแล้ว
สภาพ ค่ะสภาพป่าแบบไหนคะที่จะมีเห็ดชนิดนี้ค่ะ
ต้องเป็นป่าโปร่ง
ป่าโปร่งหรือว่าป่าแดงที่พี่บอก
ป่าเหียงป่าพวง
ค่ะ แล้วเห็ดที่ได้มานี่เราจำหน่ายในราคายังไงคะ
เป็นลิตรก็ประมาณลิตรละ50 บาท
ค่ะตามตลาดจะเห็นว่าจะมีเห็ดชนิดนี้ขายแต่ว่าบางร้านเนี่ยสีจะผิดกันตรงนี้นี่ขึ้นอยู่กับอะไรคะ
ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับดินครับ
ดินถ้
อยู่ที่ว่าเป็นดินทรายหรือว่าเป็นดินเหนียว
าดินเหนียวนี่จะเป็นลักษณะสีค่อนข้างจะดำ
ดำใช่ครับ
ถ้าเป็น
ถ้าเป็นดินทรายมันจะออกขาว
ค่ะตอนนี้ก็อยากจะให้คุณพี่สมปราดนี้ช่วยเล่าถึงการที่จะออกมาหาเห็ดนี่หาตั้งแต่กี่โมงยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีวิธีการหาต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง
ก็จะออกแต่ตอนเช้านะช่วงเช้าแดดยังไม่ร้อน
ค่ะ
เราจะออกหาไปเรื่อยๆไป ประมาณเที่ยงแล้วก็จะเข้ามาบ้าน
ค่ะ
คือไปก็มีตะกร้า แล้วก็มีดคุย
ตะกร้าใบหนึ่ง เขาเรียกอะไรนะคะ
เป็นมีดคุยฮะ
มีดคุ้ยอ๋อเป็นลักษณะ
ครับไว้สำหรับคุย
ขอ
ครับเป็นลักษณะขอไว้สำหรับคุยเกี่ยว
ซึ่ง เราก็ได้แล้วว่าค่อนข้างจะ หาเห็ดง่ายก็คือใช้ขอนี่
ครับ
คุ้ยลงไปในดิน
เลย ครับ
ค่ะและ เห็ดที่พูดถึงนี่ที่บอกว่า50 บาทนี่หมายถึงเป็นยังไงคะลิตรหรือว่า
เป็นลิตร ลักษณะ3กระป๋องนมนะครับ
3 กระป๋องนมนี่คือ 50 บาท
ครับ3 กระป๋องนม ครับ
ถ้าช่วงแรกๆนี่ราคาค่อนข้างจะแพงใช่ไหมคะอาจารย์
เห็นว่าราคาถึง200 บาท
200 บาทค่อนข้างจะราคาสูงเลยนะคะแต่ช่วงนี้ถ้าช่วงปลายๆแล้วนี่เห็ดจะมีลักษณะค่อนข้างจะเป็นยังไงคะมันแก่หรือว่ายังไงที่ราคามันถึงลง
มันเลิกขายตามตลาด มันเป็นเพราะว่าแบบเห็ดที่อื่นเขาก็มีไง
อ๋อคือมันเริ่มเยอะขึ้น
ที่อื่นมีแล้วก็เริ่มเยอะขึ้น
เราก็เลยต้องลดราคาลง
ลดราคาลงมา
ค่ะถามทางด้านของผู้ที่ได้หาเห็ดมาแล้วมาถามทางด้านของผู้ที่ รับประทานบ้างส่วนใหญ่อาจารย์คะเห็ดแบบนี้นี่เขานำไปทำอะไรทานบ้างคะอาจารย์
ความจริงก็ได้กินเห็ดนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะฮะแต่ไม่เคยเห็นเลยว่าวิธีหาอย่างไรวิธีดำเนินการคุยอย่างไรนะครับก็เห็นแต่ที่มันสำเร็จรูปแล้วนะครับ
ค่ะ
เขาก็ไปต้มก็ได้นะต้มก็ได้แกงก็ได้ผัดก็ได้นะครับ
ค่ะ
จะยากตรงวิธีการทำนิดหน่อยนะฮะอาจจะยากขึ้นแต่จริงๆแล้ว เห็ดประเภทนี้คนกำแพงเพชรรู้จักเป็นอย่างดีครับ
ค่ะ
มีขายที่ไหนก็ไม่พอขาย
วิธีการทำที่อาจารย์บอกว่ายากนี่อาจจะเป็นเรื่องของการทำความสะอาดเห็ดใช่ไหมคะ
เราไม่ค่อยเข้าใจวิธีการ
ค่ะคุณพี่ในเมื่อหาแล้วนี่มีวิธีการทำความสะอาดเห็ดยังไงบ้างคะ
เอาไปแช่น้ำแล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ10 นาที แล้วเราก็มาเอามือถูเอา
อ๋อดินก็จะออกค่อนข้างง่าย
ครับ ออกค่อนข้างง่าย
ค่ะและช่วงท้ายรายการนี้นะคะก็อยากจะให้คุณพี่สมปราดช่วยพูดอะไรถึงคุณผู้ชมในเรื่องของการหาเห็ด
เมื่อก่อนผมเคยหาเป็นอาชีพนะแต่มาทุกวันนี้มันเห็ดมัน มีน้อยลงมากไม่เหมือนกับเมื่อก่อน ถ้าเรามาหาเห็ดอย่างเดียวมันก็ไม่พอกับค่าครองชีพ ก็อย่าไปคิดที่จะมาหาเห็ดอย่างผม ก็ขอฝากบอกทุกคนที่ว่า ไม่ใช่เป็นคนที่ว่า อยู่ป่าอยู่ดง
ค่ะมาทางด้านของอาจารย์บ้างอาจารย์อยากจะพูดฝากอะไรในเรื่องของเห็ดเผาะจังหวัดกำแพงเพชรบ้างไหมคะ
คือมันเป็นภูมิปัญญาอย่างหนึ่งครับว่าอาหารประเภทนี้เป็นอาหารที่แปลกอาจเรียกอาหารป่าก็ได้นะครับอย่างน้อยก็จะให้ เยาวชนคนรุ่นใหม่หรือคนรุ่นเก่าก็ตามที่เคยรับประทานเคยกินเห็ด ได้รู้ว่ามันมีที่มาอย่างไงหาอย่างไรอยู่บริเวณไหนนะครับเราอยากจะเก็บเรื่องเหล่านี้ไว้เพื่อเป็นความรู้ให้กับผู้ชมครับ
ค่ะและสำหรับหญิงนะคะก็อยากจะเตือนทุกๆท่านที่นิยมมาหาเห็ดเพื่อการจำหน่ายนะคะหรือว่า ผู้ที่ต้องการรับประทานแต่ว่าไม่รู้วิธีการหาซึ่งเห็ดในจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยตามป่าก็มีหลายชนิดด้วยกันบางชนิดนี่อาจจะเป็นอันตราย ซึ่งถ้าทานเข้าไปเนี่ยอาจจะตายได้นะคะ ก็อยากจะเตือนทุกท่านว่าเวลาหาเห็ดนี่ก็ควรจะมีผู้เชี่ยวชาญหรือว่าเป็นผู้ชำนาญการในเรื่องนี้โดยตรงนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรารวมไปถึงวิทยากรด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมก็หมดลงแล้ว เราทั้ง3คนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ